ทุกคน โอ้โห แล้วด่านนี้ จุดกระโดดอย่างเยอะ ผมเจอตี้สี่แล้วนะ ตี้สี่ตึงแบบอันดับอะไรไม่รู้เพิ่ม ขึ้นแบบโคตรเยอะอะ แบบเยอะเยอะเยอะมาก โอเค จัดไปน้องชาย ฮะ คือคนเห็นนะผมเล่นเซตนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าผมจะเล่นอะไร เปิดมาก็ห้องวีเลย ล้มหน้าห้องวีอย่างนี้ก็ก็เสียใจด้วยนะครับน้องชาย <laughs> ผมเฝ้าอยู่แล้ว ทุกคนเคยเจอแบบ toxic ไหมแบบเราเอาเราแบบ เล่นไม่ได้อะ เราแบบเล่นไม่ได้เว้ย คือแบบแล้วเขาก็แบบย่อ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 ใส่เราอะนี่ผมมาแก้แค้น เขาชื่ออยากโดน killer เออผมจัดให้เนี่ยเนี่ย ผมจัดให้เลย ผมเฝ้าเลย ผมรู้ว่าเขามาดิส ผมรู้ว่าเขามาตี้ดิส ผมเอาคนเดียวด้วย ฮะ เขารู้แล้วผมอยู่เนี่ย อยู่ว่าจะช่วยหรือเปล่า ผมรู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นอะ เอาดิ น่าจะรู้แล้วนะว่าผมอยู่ข้างล่างอะ <laughs> ผม toxic ทุกคน คลิปนี้คือคลิป toxic ปั่นไปเถอะ ผมมา toxic เกือบเต็มตัวเลย โทษโทษขอโทษด้วยนะครับ อยากโดน killer ผม toxic จริงๆ เพราะผมโดนแบบ โดนจุกแล้วก็ย่อๆอย่างเงี้ย ล้างแค้นล้างแค้น แค่นั้นแหละ แล้วสองคนด้วยไง อีกคนนึงอยู่ไหน อีกคนนึงอยู่ไหน ผม toxic จริง ผม toxic จริง <laughs> อีกคนนึงอยู่ข้างบน ไม่อุ้มด้วย ผมรู้มีแทงหลังอะ ฮะ ไม่อยู่เหรอ ไม่อุ้มด้วย ผมรู้ว่ามีแทงหลังอะ <laughs> แทงหลังมา ช่วยเพื่อน โอ้โห ไม่มีแทงหลังด้วยน้องชาย อย่าเพิ่งตายสิ อย่าเพิ่งตายสิ ผม toxic อะเนี่ย จริง ผม toxic เปิดหลุมให้เพื่อนเลยปะเนี่ย ผมเอาสามพอละ ผมมาเด็ก toxic <laughs> คือคือแบบผมร้อนนะ ร้อนจากตาอื่นมันโดนตานี้ ผมไม่อุ้มหรอกนะ อุ้มหลุมเปิด ยืนเป็นเพื่อนเลย นี่ต้องยืนตรงนี้ ต้องยืนตรงนี้ เขาจะไปไหนอะ ติดตามการใช้ชีวิตของ เดอะไว ติดตามการใช้ชีวิตของ เดอะไว ผมว่าผมโดนด่าว่ะ จริงๆนะ คนไทยด้วยเนี่ย ผมต้องโดนด่าลงกลุ่มแน่นอน เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นแนวทางในการเล่นของผม มันก็ไม่มีกฎนี่ว่าห้าม ห้ามเล่นอย่างเงี้ย ใช่ไหม ขนาดพวกคุณยังย่อใส่ผมเลย ตาอื่นอะนะ เอ้ย อันนี้ อันนี้เราแบบความแบบความแค้นส่วนตัวเนี่ย ผมแขวนเขาไม่ได้แล้วนะ แขวนเขาคือแบบหลุมเกิด เพราะว่าเขาหลุดเฟสสองแล้วด้วยซ้ำ อืม เฮ้ย ตึ๊ดตื้อ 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 เพื่อนอยู่ไหนเอ่ย เพื่อนอยู่แถวนั้นแหละผมว่านะ ตึ๊ดตื้อ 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 ตื้อ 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 เฮ้ย ถ้า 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 ถ้าโดนลิขสิทธิ์นี่กูร้องเลยนะ แบบร้องแบบ เฮ้ย แค่ทำเพลงนี้โดนลิขสิทธิ์ได้เลยเหรอครับ ไม่ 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 ไม่นะครับ อุ้ย ชุดสวยเนี่ย ชุดแบบเหมือนลูกน้องของซันต้า เฮ้ย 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 เรามาเต้นกันโจอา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 โจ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 ตึงดึงดึงตึงดึงตึงเล่นกันหน่อยสิ เก็บสองก็ได้ผมพอใจละ ผมดึงเกมนะผมแบบดึงเกมตอนนี้ดึงแบบ ดึงแบบยืดได้ขนาดไหนผมยืดหมดอะผมยืดอะยืดเป็นฉีเลย สำเนียงคนที่ไหนนี่ครับน้อง ดิ้นเหอะ หลุดไหม เฮ้ยผมต้อง save ตัวเองหน่อยดี เออ วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย อ๋อ โอเคโอเค let's go baby มือผ่านไปโอเคโอเค โอเคโอเค โอเคโอเค สวัสดีครับเดี๋ยวขอบคุณมากขอบคุณมาก ไปไปไป สุดยอดสุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดครับ สุดยอดครับสุดยอดครับมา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 เข้ามาเข้ามา เอ้ยเข้ามาไหมเข้ามาไหม อ๋อน่าเป็นดิสน่าจะเป็นดิสน่าจะแบบตีดิส <laughs> อะไรอ่ะ เพื่อนกันเหรอผมว่าน่าจะเป็นเพื่อนกันอ่ะเพราะที่สี่คนไทยหมดเลย <laughs> ต้องปั๊มแต้มไหม ไปไปไปออกประตูไป ผมใจดีผมใจดี ไปตามมา ประตูอยู่ไหนอะ ตามมาปะเนี่ยเออ ประตูอยู่ไหนอะ เอ๊ะหาประตูไม่เจอตามมาปะเออ โอ้อีแบบมันเจอคนเล่นด้วยก็โอเคเนี่ย เอ้ยทะเลาะกันแล้ว ทะเลาะกันแล้ว เฮ้ยคนนี้คนนี้ล้ม เฮ้ยเขาจะตายเขาจะตายเขาจะตายจะตายเขาจะตาย ดิ้น ดิ้นสิดิ้นดิ้นดิ้น ดิ้นดิไม่ดิ้นหรอวะ ดิ้นไป ผมกดผิดเออ ไป เบื่อแล้วอะ ขอเก็บสี่ได้ไหม ไม่ใจดีแล้วได้ไหม มานี่ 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 เข้ามา เข้ามา เข้ามานี่นะ ไปไหนอะ มานี่ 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 อีกคนหนึ่งอะ มานี่ มานี่ มา มา ตามมา ตามมา มาห้องวินี่ เอ้า ลงมา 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 มาปะเนี่ย เออ โอ้ หลุดเลย เอ้า ไม่เข้าห้องวีเหรอ วันนี้ เอ้า ลงมาสิ เอ้า ให้ผมจะ เอ๊ะ คนนี้นี่ผมต้องพาเข้าห้องวีเองแล้วสินะ มันไม่เชื่อฟังเลยอะ ตามมา เอ้ย ห้องวีอยู่ไหน ลงผิด ลงผิดทาง โอ้ น้องชาย ผมจะพาลงห้องวี โอ้ บล็อกหน่อย เออ บอกให้ตามมา ผมหยิบเลยนะ เรามาอยู่ห้องวีด้วยกันเถอะ ขึ้นมา เออ ไม่แขวนนะ เอาเสาไหน เอาเสาไหน อยากได้เสาไหน อยากได้เสาไหน เอาเสาไหน โอเคโอเคเสานี้อ่ะมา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 เสานี้เสานี้เสานี้เอาเสานี้เอาเสานี้เสานี้เอาเสานี้เอาเสานี้ ตรงนี้ตรงนี้โอเคโอเคเสานี้ก็ได้เอ้ยโอเคโอเคตรงนี้เสานี้เสานี้เฮ้ยมายืนนี่มายืนนี่มาเลือกที่ตาตัวเองนี่เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละโอเค <laughs> อะไรวะเนี่ยตอนแรกก็จะปล่อยละแล้วก็แบบเอ๊ะเดี๋ยวเป็นเดทเสียแต่ไม่เป็นไรแต่ก็สนุกดีนะจริงๆผมจะปล่อยเขานะใช่ <laughs> ไม่ได้เล่นเลยสมนะโอ้โหเอ้ยคนนั้นออกไปยังอ่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ออกมาแล้วใช่ไหมโอเคครับสำหรับใครที่ใครที่ชอบนะครับก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย